ออกให้หมดนะครับ แล้วเอาแค่ตัวมันนะครับ
ไอ้จ้ะ
แล้วเดี๋ยวเชฟจะต้ม กับน้ำสต๊อกไก่ แล้วใส่นี่ครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วเดี๋ยวเรามากรอง
น้ำไม่เอาเลยน้ำเขาไม่เอาเลย
อ่ะ อ่ะเป็นปลาร้าปลากระดี เปิดไฟเลยครับนี่เปิดไฟยัง ปลาร้าปลากระดีล้างให้สะอาดนะครับล้างให้สะอาดใส่ลงไปเลยครับต้มลงไปในน้ำ น้ำธรรมดาครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปนะครับ น้ำเยอะเอาออกนิดนึงนะครับ เอาไปเททิ้งนะน้อง เทลงไปเลย อ่ะ ต้ม ใบมะกรูดอย่าเพิ่งใส่ รอให้มันเดือดก่อน ต้มจนกากปลามันเปื่อย นะครับเอาเกลือใส่นิดนึง เกลือมันจะช่วยย่นให้เราเร็วขึ้น พอแค่นี้แหละไม่ต้องทำอะไรมาก อ่ะ ยกลงไปวางเตาข้างล่างเนี่ย ยกไปนี้จะได้ทำอย่างอื่น ถือไปก่อนลูกถือไปก่อนแป๊บนึง เข้าเข้าได้ไหม อ่ะยกลงไป เอากระเทียม ใส่ไม่ยังใส่ถาดกระเทียมอ่ะใส่ถาแล้ว เอานี่มา กระทะกระทะอยู่ไหน อ่ะกระทะวาง เดี๋ยวเชฟจะทำให้ดูนะครับ นี่มา เปิดกระทะเลยนะครับ ผักชีเด็ดเหมือนเดิมนะครับผักชีเด็ดเหมือนเดิม
บังคนอื่น
อันนี้ใส่ ลงไปนะครับหัวหอม นะครับ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป กระเทียมใส่ลงไป
กระเทียมใส่ไปเลยกระเทียมใส่ไปเลย หอมที่ให้ใส่หมดไหมคะ
หมดครับ ใส่ลงไป ไอ้ที่ผมให้ไปเอาใส่ลงไปให้หมดเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
แกะปลาด้วยครับแกะปลาเอาแต่เนื้อครับ
หันมาเฉยๆแค่กลับมา
พริกชี้ฟ้าเห็นไหมครับพริกชี้ฟ้า เห็นพริกชี้ฟ้าไหมครับ
เห็นค่ะ
อันนี้ไม่ต้องเอาเม็ดออกนะ
ดูนะ
นะครับ ใส่ลงไป ทีนี้ ช่วยเร่ง ความเร็ว ทำให้การคั่วมันเร็วขึ้น ก็ใส่เกลือ ไปรูแคบนะคะ ฉันไม่ชอบรูแคบๆไง
ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปจะได้
ใส่เกลือลงไปนะคะ
ใส่เกลือ
มะนาวสามสี่ลูกนะครับที่ให้ไปก็คั้นๆนะคะ อาจารย์แม่มาแล้วค่ะ อันนี้มันผ่าไม่ขาดนะคะ มันคั่วเท่าไหร่ก็ไม่ไปนะคะ คั่วไปค่ะ เดี๋ยวใครคั่วจนหอมแล้วเดี๋ยวจะยกครกไปให้ตำนะคะ
ปลาปลาแกะเอาไม่ออกใช่ไหมคะ
ปลานะครับลอกจากต้นคอลงมาหางนะครับไม่ใช่ลอกจากหางขึ้นข้างบน ปลาเนี่ยก็เผามาเรียบร้อยแล้วครับหาเปลือกใช้มือก็พอครับ ลูบนะครับ ลูบออกนะครับ อ่าเนี่ยครับ ดึงออกมาก่อนนะครับ อันไหนที่มันไม่ใช้ก็ดึงออกใส่นี่ครับ แล้วเดี๋ยวเอาไปทิ้ง อ่า เจ๊ใส่น้ำมันทำไม
โอ้ยไม่ได้ใส่ค่ะ
คั่วไป อ่ะ น้องเปล่า มาดู ทีนี้ วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีมะระขี้นก เดี๋ยวน้องพาวผ่าครึ่งก็ผ่าหัว วันนี้ผมมีน้ำเต้าเป็นน้ำเต้าอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำเต้าอ่อนนะครับ ในน้ำธรรมดาใส่เกลือนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะผ่า รอบหนึ่ง
ในแกงในน้ำแกง
นะครับ
ผมมันรั่วไม่ใช่ผมมันรั่วไม่ใช่เอาเทไป
พาไปจัดการเลย
มันรั่วเพราะว่าไม่ใช่แกง อ๋อพี่ไม่ได้ปิดฝาใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวเอาผักนี้ด้วย
น้ำอยู่ในแกง
เอาตาตาเลี้ยงๆเมื่อกี้ ช่วยช่วยอาไปพาแล้ว เอาช่วยน้องสิอ่ะ
มีแต่แฉะมันไม่ไหม้
อะไรเจ๊
มีแต่แฉะแฉะไม่ไหม้ออกมาจากหอมไง
น้ำมันหอมไงน้ำมันยังไม่ระเหย เจ๊ก็ใจร้อนเนาะ ใส่เกลือยัง มันยังไม่ไหม้เลย อยู่บ้านของข้าวไหมครับ
ยังสามลูกพี่ สาม
ตอนแกะเอาก้างออกยัง จบ เอาตาม
มีหอบ มีหอบ
อ๋อ
ผมก็นึกว่าแบบว่ากำลังแขนดีมากนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมคือไม่ไม่ผมจำได้แต่ผมอยากให้เขาตำด้วยแต่ผมจะดูว่าวิธีการตำตำถูกตำผิด
อ๋อ
อืม
อ่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าตำถูกตำผิด
ถ้าคอร์สเนี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยก็หุ่นเป๊ะ สะบักสะบอมวันนี้หมดไปพันกว่าแคลอรี่
เวลาตำนะครับเวลาตำนะครับ ไม่ได้ตำลงตรงกลางเวลาตำตำ
เรียงไปเรื่อย
อุ้งมือเวลามันขึ้นอุ้งมือตบลงตบลง
อ๋อครับ
โอ้ยมีปลาร้าทรงเครื่องใส่ปลาเยอะแต่ ที่เรากินมาเขาหลอกเราสิมันไม่มีปลาเลย ที่เรากินมาจากภัตตาคารทั้งหมดเขาหลอกเราสิไม่มีปลามีแต่น้ำ
ทำไปเรื่อยแล้วทางจะเหนียว
ดูกล้ามดูกล้ามดูไตเสบ มีทั้งไตเสบไบเสบ ดูกล้ามเชฟเพลินเลย
ไอ้น้องน้องผักหน่อยที่จะเดี๋ยวเดี๋ยวพับ
ตำ แกะเอาเม็ดออกด้วย นี่ ใส่ใบมะกรูดเพื่ออะไรครับเอาน้ำมันมัน แล้วหลังจากนี้เป็นไงครับเดี๋ยวต้มอีกสักพักหนึ่งให้น้ำมันรั่วลงหน่อยเราก็จะกรอง กรองเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปหยอดในน้ำในในนั้นน่ะ ในที่เราตำ หยอดลงในหม้อแล้วเติมกะทิลงไป แล้วก็ปรุงรสชาติแล้วกินกับผักโอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้ายอดมาก
ถูกต้องแล้วครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่น้ำปลาร้าใส่กะทิ ใส่นี่ก็จะเป็น หลนหลนปลาช่อนใช่ แต่ถ้าใส่น้ำปลาร้าไปก็จะเป็นปลาร้าทรงเครื่อง แล้วถ้าเราไม่ไม่ใส่น้ำมะนาวอย่างเดียวเราใส่น้ำมะขามได้ไหมน้ำมะขามได้แต่ต้องต้มให้สุกแล้วต้องกรอง ก็เป็นเหมือนเดิม พอแล้วพอแล้ว อันนั้นกะตำทั้งทั้งทั้งชีวิตเลยป่ะครับ เอาลุกมา ใส่ เอานี่ออกใส่ เดี๋ยวตีตายเลย
ใส่ใส่ใส่เกลือ เมื่อกี้เขายิ้มมันไปลูก
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวน้องเป็นลม
ลองมาดิเข้ามาใกล้ๆอ่า คน
เดี๋ยวกลับไปบ้านทำให้แม่กินนะ ทำทำเลย
แล้วมะนาวไม่สองลูก รสชาติมันออก รสชาติมันออก
ใส่เกลือแล้วใส่น้ำตาลแล้วแล้วก็ใส่ ใส่น้ำปลาร้า ใส่กะทิ อันนี้โอเคไหมคะโขลกต้องเท่านี้หรือว่าโขลกควรจะละเอียดกว่านี้ไม่ให้พริกมันลอยคะ
เท่านี้ก็ได้ครับหรือหรือละเอียดหรือละเอียดตรงนี้ก็ได้
เท่านี้ก็ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหมคะ โอเคโอเค อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวจะดูว่าต้องไม่ไม่ต้องให้ละเอียดมันเนียน แค่ปรุงรส
เดี๋ยวช้อนนิดนึง
เดี๋ยวก่อน ลองก่อน
โหรสชาติแบบยอดเลยอะ
หิวเลยครับเนี่ย
สุดสุดติ่งผมบอกให้จริงๆนะไม่เชื่อพี่ลองดูเอานี่จริงๆนะสุดติ่งจริงนะ
เจอหาเอามะนาวมาได้ หกสิบลูก แต่อาหารไทยมันใช้มะนาวเยอะ
ผมจะบอกให้เลยนะ ผมจะพูดเลยนะนี่คือหลนปลาร้าแบบ ทรงเครื่องจริงไง
ครับ
รอดไป
นี่อิ่มมานี่หิวเลย
พี่เอเราเอาลูก
ครับ
เห็นเห็นของน่ากิน
อยู่ในคุกลำโพง
ไปหยิบไปหยิบอันนี้มา
เดี๋ยวหนูตักให้ค่ะ
เออแตงกวาหยิบแตงกวามา
ไม่ต้องมันเปียก โอ้ยได้นอนแล้วนะ
เป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไง
เปรี้ยวตาม
ฮะ
ไหนไหนขอชิมหน่อยค่ะ My God My God ลืมลืมว่าถูกปลาล่า โอ้ยหนูคิดว่าจะเอามาทำอะไรมากินเอง นะ ยืมมะนาวเหรอ
เมืองไทย มีความสุข
อาจารย์ดูมีความสุขมากเลยสายตา ตอนกินปลาร้า
อร่อยมากเลยไหม
สายตามีความสุข
อุ้ยโทษทีบาปกรรมว่าครูบาอาจารย์ ทำไงได้มันเป็นลูกศิษย์ผมว่าก็ต้องโดนแบบนี้แหละ โอเค น้ำปลาร้าอย่าเพิ่งวนก่อนวนวนตามเข็มนาฬิกาทวนเข็มทวนเข็ม อ่า
ปลาร้าน้อยไปหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
อ่า พอไหม พอยังไปเร็ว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 เอาผักมาใส่เร็วเอาผักมาเลย เอาทำไม
ตกใจหมด
อย่าเพิ่ง
ใส่เกลือยังอาจารย์ น้องน้องหน่อย
เวลาลวกสมัยโบราณเห็นป่ะ เวลาลวกสมัยโบราณเขาลวกกันแบบนี้
พี่คิดก่อนแล้วเค็มมากเลย ใส่กะทิไปเลยเหรอคะ
ที่ไปได้
แต่ใส่กะทิลวกแล้วเอากะทิราดทีหลัง
เออเนี่ยแหละเคล็ดลับ
เดี๋ยวผมจะทำให้
เคล็ดลับ
เออไม่เคย โอ้ไปไหม
ชาววังของแท้อันนั้นมันร้านข้าวแกงเนาะ
น้ำตาลที่น้ำตาลเรา
รู้รู้ป่ะว่าไอ้ที่ไอ้ที่เขาลวกเสร็จแล้วก็เอากะทิราดอ่ะ พวกนั้นเขาขี้เหนียว
ร้านข้าวแกงเนาะ
เค็มเท่านี้ แต่มะนาวแต่หนูอยากได้เปรี้ยวกว่านี้เปรี้ยวกว่านี้
เอาถาดมาใส่หน่อยเร็ว
เพราะมะนาวหาไม่ได้ โอเค
เอาที่คีบมา
ใช่ไหม ใช้กันเลย แต่ว่าคุณไม่บอกเขาเป็น
มีที่คีบป่ะ ที่คีบ
ยังยังเดี๋ยวมันตก
อย่าบังครับมองไม่เห็นครับ ใช่ครับอายุมากแล้วด้วย หูตาฟางแล้ว
อร่อยไหมอร่อยนะ ต้องให้มันเปื่อยมากใช่ไหมให้มันสุกแต่ยกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไม่กินปลา กินหนูเป็นคนกิน
รู้ไหมทำไมถึงลวกกับกะทิขนาดนี้เพราะกะทิมันจะวิ่งเข้าไปอยู่ในซอก แล้วเราใส่เกลือไปปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะหวาน
น้ำตาลด้วยนะไม่ต้องหรอก ได้นะแค่นี้นะ
เห็นไหมฝนหยุดแล้วฟ้าก็ใสแล้วเดี๋ยวเราก็ปาร์ตี้กันต่อ Thank you ปาร์ตี้
อันนี้กล่องเล็กใส่ไป
ปาร์ตี้กันดีกว่า
น่าจะน่าจะประมาณสิบสองกล่องครับ
ใช้ฟิลไงได้ถึงเช้า ให้คุณให้ให้คุณลูกกับคุณแฟนมารับก็ได้ มารถอะไรอะคุณมารถ
ขอขอน้ำน้ำเปล่าสองขวดนะเปิดน้ำให้ผมหน่อย น้ำข้างล่างนะครับที่เท้าอะครับ
หอมมาก
ขอเกลือหน่อยครับเกลือที่เหลือ
พี่ดูข้างหลังคือฝนมีอะไรฝนแบบมนุษย์คนนี้ปกติเคยแต่ไปทัวร์หรูๆค่ะ โรงแรมใช่ไหมแต่เนี้ยภาพมันไม่ใช่แล้วนะ เปลี่ยนลุคแล้วนะ
อันเนี้ย นะต่อต่อให้ทิ้ง วางไว้ไงเนี่ยมันก็ไม่แห้ง แล้วมันก็ยังเงาอยู่ แล้วที่ผมลวกไม่ไม่ไม่สุกมากสุกแค่ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรนะครับกว่ามันจะเย็นลงความร้อนของกะทิเนี่ยมันจะทำให้ผักเสร็จพอดีเลย ทุกอย่างใช้คำนวณหมด
มะเขือก็ได้ใช่ไหมคะมะเขือรู้จะทานแต่พริกก็ได้เหมือนกัน
ครับแต่มะเขือผมนิยมให้กินสดมากกว่าครับ
เชฟคะขออนุญาตถามก่อนค่ะเมื่อกี้ปลาร้าเชฟต้องล้างน้ำก่อนหรือเปล่าคะ
ล้างครับล้างครับล้าง
ล้างหรือคะ
ล้างครับ ครั้งเดียวพอครับ
ไม่ต้องชิมใช่ไหมคะล้างผ่านน้ำไปมันก็ได้เลย
ใช่ครับไม่ต้องชิมครับ เรามาต้มให้กระดูกมันเปื่อยให้หมดเลยนะครับ แต่อย่าใส่ข่าตะไคร้เยอะนะเดี๋ยวมันจะไปกลบกลิ่นพวกนี้หมด เอาพักไอ้นี่ไปไหนเร็วบวกบวกใส่ไอ้นี่ไม่ใช่พึ่งพึ่ง ใส่ลงไปเลยลูก ตำๆครับตำๆตำๆตำๆครับตำๆครับที่รัก ตำๆครับ ใส่ให้หมดเลยครับนั่นน่ะ เสร็จแล้วก็ไปเอาพริกไทยนะครับไอ้นั่นมาโขลกเลยครับ แล้วก็หอมแดงครับกะปิ
อ๋อเป็นต้มกะทิ
อันนี้เลยครับแกงเลียงครับ
แกงเลียงไม่ใส่
แกงเลียงภาคกลางใส่กะทิครับ
เอาไป
แกงเลียงภาคกลางใส่กะทิครับ อ่ะมา มาจากอืมเป็นไงล่ะ ยังมีเหลือไว้อีกเนาะ
ได้รับความนิยมมากนะคะ
ใช่สิเพราะว่าเป็นเจ้าแรกแล้วคนอื่นเขาหิวจัด ถ้าผมมีช้อยเลือกเนี่ยผมคงไม่เอาอะครับ
เอค่ะใจใจ
โอ้ยผมเป็นอย่างนี้มาตลอดครับ ผมไม่เคยชมใครครับ
นี่มาเรียนที่โรงเรียนค่ะเราไม่ว่าอะไรเราก็บอกว่าถ้าคุณไม่
ขอพริกขี้หนูสองสามเม็ดครับ
พริกขี้หนู
สดๆ
ตกแต่ง
เขาจ่ายตังค์แล้วเขาก็ไม่ได้กะจะให้เขาสนับสนุน
เอาเมื่อกี้ที่หั่นอยู่แล้วไปไหนครับ
ก็ไม่ได้คือลูกไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินอยากจะนับหนึ่ง
เอามา
ใช่ปะที่เราก็พูดอย่างนี้ย วันหนึ่งป้ารุ่นป้าป้าพี่พี่ที่อยู่ ลูกก็สุขภาพแล้วลูกก็ สปอนเซอร์เขาก็
ขอเขียงกับมีดหน่อยครับ ขอเขียงกับมีดให้ผมหน่อยครับ
อัมพวาไปเรื่อยๆแล้วไหนที่จะหมดแรงแล้วไปไหน เออลูกจากโรงงานล่ะ ที่จะโรงแรมสปอนเซอร์เราลูกให้ตังค์ให้ตังค์ลูก
ดูผมแล้วก็ช่วยผมด้วยนะครับ
เขียนได้ยังคะ
เขียนได้ค่ะ
ดูผมแล้วก็ช่วยผมด้วยนะครับ
ฉันฉันจากงาน
ไปยืนดูเฉยๆนะครับอ้าวจับ แล้วทำอย่างนี้ครับ มัดครับ
พรุ่งนี้เหรอ ไม่เป็นไรหรอกป้าพยายามบอกว่าเหนื่อยวันนี้พรุ่งนี้ทำงานแค่นอนตื่น เพราะฉะนั้นเราเคยเป็นเราทุกคนอย่างนี้เราก็ พี่ เราเป็นทุกวันนอน
ปิดเลยครับปิดเลยครับ ปิดเลยครับ
แล้วเราจะตื่นกี่โมงไม่รู้แต่เรานอนทุกวันเรายังไม่จบทุกอย่างเรายังไม่อยากที่เราอยากรู้เรายังไม่ได้อ่านที่เรา กดไลค์อะไรไปนี่เพื่อนไม่ทั่วเคยเห็นกดไลค์ไปส่งสักตีสี่ตีห้าเนี้ยคือมันยังไม่เสร็จงานยังแบบตอบเขาไม่หมดอะไรเงี้ยกว่าจะได้เปิดคอมที่ค่ะก็ อยู่บนเตียงเปิดคอมแล้วมาดูข้อความกดไลค์ให้กำลังใจ
ใครเขา
กัน
ซอยแตงกวา
เขาหน่อย
เตี้ยลงแต่ละวันเตี้ยลงขนาดนี้ออกก็ทำไม่เรียบร้อย
ยืนเยี่ยม ไปแนวนี้เลย
ยืนกัน
อาจารย์นั่นน่ะ อาจารย์
เคสทำอย่างนี้ต่อ
อาจารย์พยอมอาจารย์พยาบาล
ไม่ได้ดู
ดมครับดมครับพี่ดมดมไป ดม อืมดมไป
แล้วก็ ภาพที่เขาคือคนไทยคือไทยไงจริงๆเครื่องจิ้มเนี่ยอร่อยนะกินง่ายเนาะแต่เรากินอร่อยเลยนะแล้วกินจริงเป็นไง
เอาผักมาเร็วผัก
ถ้าเป็นถ้าเป็นพี่นะพี่จะตอบท้องลอยมาที่หนังถ้าเป็นไม่ลอยมานะผู้ชายไม่ได้เป็นเทพธิดานางฟ้าถึงจะปีสองที่นี้ค่ะถ้าตามความสะดวกนะคะอยากจะลอยมาทีหรือว่าอยากจะ อะไรได้ก็แล้วแต่
ยกผัก ยกมายกยกมาหน่อยครับ
อะไรเหรอหัวผักกาด ที่ทิ้งแล้วอะหัวผักกาดที่ไม่อยากจะทิ้งเอามาทำเป็นดอกไม้ที่เด็กแม่บอกแล้วว่ายูทูบอ่ะยูทูบเท่านั้นที่จะทำให้เราเรียนความเด็กเขาจะรู้เท่าทันอ่ะจะเห็นในยูทูบ แม่เห็นก่อนไม่ไหนว่าผักกาดที่เป็นดอกกุหลาบ
เราเราเราแค่รู้สึกว่าเวลาเราเราก็จะหอม ว่าหัวทำอะไร
นี่มีคนเอาไปทำเครื่องปั๊ม เขาบอกว่าเอาไปปั๊มกับสีแล้วปั๊มลงไปมันจะเป็นรูปดอกกุหลาบ
ได้ครับ
เอาลูกโดดไหมคะเชฟลูกโดด
ไม่เป็นไรพวกมันไม่เน่า
มาครับ นิดนึง
นักเรียน
นิดนึง
ได้ โบราณยังอยู่อย่างเงี้ยไปเปิดเฟซบุ๊กได้
ได้ครับ
เฟซบุ๊กเชฟเคนกลุ่มกลุ่มกลุ่มเชฟเคนแฟนคลับ เดี๋ยวหลังหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจะไปเปิดเชฟเคนแฟนคลับ อันนี้ฝนตกก็ไม่หนีหิวข้าวก็จะอยู่
หมดแล้ว
แล้วเดี๋ยว
นี่ทำได้ครับเททิ้งครับ นี่ไงผมบอกเสียดายแล้วก็ กินกินในสารที่มันตกค้างในผักอ่ะแล้วเราก็ไปกินต่อมัน มันก็ทำให้เราเป็นตะคริวมั่งเป็นง่อยมั่ง พอครับ
แต่วันแค่มีงานบุญค่ะถ้าเกิดว่ามีงานบุญนะก็มาทำกันแบบนี้
เวลาที่มีของร้อนมีน้ำมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ พยายามต้องหาอะไรกันไว้
เราซื้อข้าวนะเขาซื้อไข่
นะครับ
ไก่นะเราก็ทำ
อ๋อแล้วแต่คนจะกินดิบหรือว่ากิน
ถูกต้องครับ
โหหมดแล้วค่ะ กุหลาบขายแล้วเขาจะทำก็คืออะไร
ถ้ามีจานให้ผมจัดนะผมจะจัดสวยกว่านี้
บอกคนเล็กจะกินด้วยนะ
อันนี้อันนี้จัดแบบบ้านๆจริงๆนะ อันนี้นี่จัดจัดแบบบ้านๆมากๆเลย
กินบุญ
ใช่ มีลูกโดดไหมครับ
ลูกโดดมี
อ่ะ เนี่ยครับเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึงครับอ่ะยกยกนี่ไป อ่ะ นะครับ อ่ะ เวลาเวลาที่เราทำนะครับผมถึงบอกว่า อาหารไทยนะครับอาหารไทย เมนูจานนี้นะครับเมนูนี้เขาเรียกเราเราเริ่มต้นจากเลยคือปลาร้าทรงเครื่องถูกต้องไหม ทีนี้ ถ้าเราไม่ใส่ปลาร้าเราทำไงครับ เราแค่ใส่น้ำมะนาวใส่กะทิก็เป็นอะไรครับปลาช่อนหลน
ช่อนหลนอ๋อ
แต่ อ่าใส่น้ำปลาเค็มได้แต่ถ้าเกิดว่า
อืม
เราไม่ไม่ใส่กะทิ
อืม
เราแค่ใส่อันนี้ลงไปอย่างเดียวแล้วก็ใส่น้ำมะนาว
ค่ะ
แล้วก็บีบไม่ต้องใส่น้ำปลาร้าก็เป็นอะไรครับ เป็นน้ำพริกปลาช่อน
อ๋อ น้ำพริกปลาช่อนน้ำพริกปลาช่อนย่าง
อ่า
เหมือนน้ำพริก
แค่เติมกะทิไปก็เป็นหลน
อ๋อแค่นั้น
ถ้าเติมปลาร้าอย่างเดียวมีมะนาวอย่างนี้ก็เป็น
หลนปลาร้า
อ่าหลนปลาร้า
อืม
แล้วถ้าตำอย่างนี้เรียบร้อยหมดแยกทุกอย่างเรียบร้อยไว้ตำเครื่องให้ดีแยกใส่โถไว้ปิดฝาจะเก็บได้ประมาณสิบห้าวัน แล้วเวลาออกมาทำไงไหมครับ อุ่นน้ำให้ร้อนต้มน้ำให้เดือดแล้วเอาเนี่ยใส่ในกระมังแล้ววาง
อืม
แล้วมันก็จะร้อนขึ้น
นึ่งนึ่งตุ๋นตุ๋นตุ๋น
แล้วเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป หรือไม่ก็เอาลงไปผัดกับน้ำมันนิดนึงก็ได้ให้มันหอมนิดนึงหลังจากนั้นก็บีบมะนาว
อืม
นะครับใส่เกลืออย่าใส่น้ำปลาผมไม่ใส่น้ำปลาเลยเห็นไหมครับ
เออใช่มันแต่เกลือเชฟใส่แต่เกลือ
เนี่ยครับ แล้วอันเนี้ยเวลาที่เราทานกับขมิ้นขาว รสชาติมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเวลาที่เราทานกับไอ้นี่รสชาติมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
คือรสชาติทั้งหมดที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะแตกต่างกันหมดเลย แต่ถ้าเวลาที่เรากิน กับของที่ลวกจากกะทิ
อ่า
รสชาติมันจะเปรี้ยวนำแล้วมันก็จะหวานตามหลังโดยเค็มหาย
อืม
นี่คือความพิเศษของอาหารไทย นะครับ ทีนี้มาช่วงมีคำถามมีใครถามอะไรไหมครับ ถามได้เนาะ
ถ่ายยัง
ถามได้นะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมยกนิดนึง
เอาว่า ที่เรากินค่ะ
รีบๆถ่ายหน่อยนะครับที่ผมยิ้มนี่ไม่ใช่นะครับมือผมร้อนครับ
ตรงนี้นะครับพี่เชิญ
ชอบดอกไม้ได้ไหม